สุริยันจันทราตัวราศี ไม่เป็นที่สมพงษ์ก็คงได้ หากทั้งคู่รู้ธรรมพร้อมนำใช้ คงดีได้ดุจวันอันสมพงษ์ เป็นหญิงอย่างง่วงเหงา นอนขี้เศร้าอยู่จนสาย การเรือนเร่งขนขวายเอาใจใส่ในเคหา ข้าวปลาอย่าคาหม้อทิ้งเหลือหลอให้บุตรา ถ้วยชามอย่าให้คา จงล้างทำจำให้ดี ครัวไฟอย่าให้รกทำสกปรกมักอัปรี หม้อข้าวฝาละมีอย่าเปลี่ยนผลัดพลัดกันไป หุงข้าวอย่าผินหลังคอยระวังทั้งฟืนไฟ เสร็จสับดับให้ได้ปล่อยทิ้งไว้จักไม่เรือน กินแล้วอย่าเชิญแชร์ให้พ่อแม่ต้องตักเตือน ทิ้งไว้ให้กราดเกลื่อนเปื้อนครัวไฟนั้นไม่ดี แดดออกดูตากของฝนตกรองเอาวารี เย็นย่ำค่ำราตรีอย่าจรลีจากเคหา หญิงสาวจะไปไหนมีเพื่อนไปจึงใครครา คนเดียวอย่าลีลาคนนินทาว่าสามาน ผู้ชายเขาล้อเลียนเป็นหนามเสี้ยนให้รำคาญ เมินหน้าอย่าว่าขาน ตอบคนพาลแพ้ภัยตัว สามีดีมีห้าท่านว่าไว้ หนึ่งเอาใจใส่ยกย่องประคองขวัญ สองไม่ดูหมิ่นภรรยาให้จาบัน สามผูกพันไม่นอกใจจนวายวาง สี่มอบความเป็นใหญ่ให้เสร็จสับ ห้าให้เครื่องประดับสำหรับร่าง สมบัติห้านี้มีครบจบไม่จาง เป็นเยี่ยงอย่างยอดสามีดีนักแล ภรรยาดีมีห้าท่านว่าไว้ หนึ่งเอาใจใส่จัดการงานการเคหา สองสงเคราะห์เพื่อนผัวตัวไปมา สามเสน่หาสามีไม่นอกใจ สี่รักษาทรัพย์ที่สามีหามาไว้อย่าให้ขาด ห้าขยันปัดกวาดบ้านเรือนไม่เชือนไกล สมบัติห้านี้มีในนารีใด ต้องนับได้ว่าเลิศประเสริฐเอ่ย ท่านสาธุชนทั้งหลายการครองเรือนก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า มันเป็นความยากลำบาก ที่คู่สามีภรรยา ได้แต่งการแต่งงานกันแล้ว จะอยู่ด้วยกันจนถึงเฒ่าถึงแก่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ฝากผีฝากไข้ฝากเป็นฝากตายกัน มันก็ต้องมีธรรมะที่จะเป็นเครื่องประกอบ ให้ชีวิตของสามีภรรยา อยู่ด้วยกันอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นก็อยากจะนำธรรมะ ในส่วน ของสามีภรรยา มาเล่า ให้ญาติโยมทั้งหลายสาธุชนได้สดับตรับฟัง เพื่อที่จะได้นำเอาไปเป็นข้อปฏิบัติ ให้เกิดความสุข ความสงบในครอบครัว และก็เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับลูกกับหลาน ในอนาคตต่อไป ชีวิตของการแต่งงานเราอย่าคิดว่า เราจะอยู่กันเพียงวันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปี อันนี้เราต้องคิดว่า เมื่อได้แต่งงานแล้วก็คือเราจะต้อง ตั้งหน้าตั้งตาในการที่จะ ให้เกิด มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูก ตลอดถึงเราจะต้องศึกษาธรรมะ เพื่อเอาไปใช้ ให้เกิดความสุขความสงบให้ได้ ฉะนั้น วันนี้ก็จะได้นำธรรมะในส่วนของ โอวาทธรรมสิบข้อที่ท่านธนญชัยเศรษฐี ได้ให้แก่ลูกสาวคือนางวิสาขา ตอนที่นางวิสาขาจะไปอยู่ในตระกูลของสามีนั้น พ่อธนัญชัยเศรษฐีได้ให้โอวาทแก่นางวิสาขาผู้เป็นลูกสาว สิบข้อด้วยกัน ซึ่ง ถือว่าเป็นข้อธรรมที่น่าจะเอาไปประพฤติปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่ง สอนธิดา ให้นำโอวาททั้งสิบข้อนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ในตระกูลของพ่อผัวแม่ผัว ก็คือหนึ่ง ไม่ควรนำไฟภายในออกไปภายนอก คือเมื่อรู้ว่าบิดามารดา ของสามี ไม่ดีอย่างไร ไม่ควรเอาเรื่องนั้นไปพูดให้คนข้างนอกฟัง รวมทั้งความประพฤติของสามีด้วย ก็ไม่ควรไปเล่าให้คนข้างนอกฟัง เพราะทำให้มีแต่เรื่อง เพราะเป็นเหมือนไฟที่ร้อน สอง ไม่ควรนำไฟภายนอกเข้ามาภายใน คือ เมื่อคนอื่นพูดถึงความไม่ดีของบิดามารดาของสามี และสามีเองก็ตาม ก็ไม่ควร เอามาพูดให้คนในครอบครัวฟัง สาม พึงให้แก่คนที่ให้เท่านั้น คือเมื่อใครยืมเงินหรือสิ่งของกับเราไป เขาใช้คืนเราก็ควรให้เขาอีก เมื่อเขามาหยิบยืม สี่ ไม่พึงให้แก่คนที่ไม่ให้ คือเมื่อเราให้ยืม แต่คนนั้นไม่ยอมคืน ทั้งที่มีอยู่แถมมายืมต่อ อันนี้ก็ไม่ควรให้กับคนที่ไม่ให้ คือไม่ใช้หนี้เสียก่อน จะมายืมอีก เราก็ไม่ควรให้ ห้า พึงให้แก่คนที่ทั้งให้ และทั้งไม่ให้ หมายถึงถ้าญาติมิตรที่มา ยากจนเข็นใจ ไม่ใช่แกล้ง ถ้าญาติมิตรของเราเขามาหยิบยืมอีก เราก็ควรจะช่วยเหลือเขา แม้นจะไม่ได้ใช้คืนหรือใช้คืน ก็ควรจะอนุเคราะห์เขาบ้าง เพราะว่าไหนๆเราก็เป็นญาติกัน หก พึงนั่งให้เป็นสุข คือ เมื่อเห็นมารดาบิดาของสามี ก็ไม่ใช่รีบลุกหนีไป ให้เรามีจิตใจยินดี จึงนั่งเป็นสุขอยู่กับมารดาบิดาของสามี เวลา บิดามารดาของสามีจะเรียกใช้ เราก็จะได้ไปรีบรับใช้ให้ทันท่วงที คือนั่งในที่บิดามารดาของสามีเห็น เจ็ด พึงบริโภคให้เป็นสุข คือ เวลาจะกิน เราต้องกินทีหลังของมารดาบิดาของสามีและสามี โดยตัวเองทำจิตมีการช่วยเหลือ เช่นเตรียมอาหาร เป็นต้น เมื่อ บิดามารดาและสามีกินเสร็จแล้ว ตนเองจึงกินทีหลัง แปด พึงนอนให้เป็นสุข คือภรรยาไม่ควรนอนก่อน แต่ควรนอนทีหลัง มารดาบิดาสามี หรือสามี ให้เราทำกิจหน้าที่ต่างๆ มีการบำรุงมารดาบิดาของสามีให้เรียบร้อยก่อน หรือดูบ้านดูเรือน อะไรที่ยังไม่เรียบร้อย เช่นประตูหน้าต่าง ดูสิ่งของที่มันจะเปียกฝน หรือลมพัด เราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย เก้า พึงบำเรอไฟ คือเคารพบูชามารดาบิดาของสามี ท่านเปรียบเหมือนกับกองไฟที่ควรเคารพ ข้อสิบ พึงนอบน้อมเทวดาภายใน คือ เห็นมารดาบิดาของสามีเหมือนเทวดา ที่ควรทำการนอบน้อมไม่เย่อหยิ่ง และเคารพอย่างยิ่ง อันนี้ก็เป็น โอวาทสิบข้อของท่านธนญชัยเศรษฐีที่ได้มอบให้แก่นางวิสาขา ที่จะไปอยู่ใน บ้าน ของสามีจะได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ก็ขอฝากท่านทั้งหลาย ที่จะแต่งงาน เป็นบ้านเป็นเรือน เราจะต้องมีธรรมะดังกล่าวมาเป็นเครื่องประกอบเพื่อให้ครอบครัวของเรานั้นมีความสุขมีความเจริญ จึงขอเจริญพรสาธุชนญาติโยมนำไปพิจารณา และปฏิบัติให้สมควรแก่ธรรม ก็จะเกิดความสุขความเจริญแก่ทุกท่าน อย่างแน่นอน ขอเจริญพร